貴様もその世代なら目の前の敵に気ぃつけ。犬神グレン。
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมก็นิชพัฒน์ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมวันนี้ผมมีนัดแข่งกับน้องชายเคนทีวีผมตึงนะครับผมก็คือผมอยากจะตบน้องเขามากเลยนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็นัดกับน้องเขาไว้นะครับ ว่าเราจะเริ่มเล่นกันตอน 02.27 นะครับผมเวลา UTC นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็รอกันไปยาวๆนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ใครที่ ใครจะตบใครนะครับผมรอดูนะครับผม โอเค ผมรู้ว่าในคนที่เล่นเกมนี้อยากจะตบไอ้น้องคนนี้หลายคนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนตบให้นะครับผม ก็น้องเขาใช้เป็นโรเจอร์กับอาคาอินุนะครับผม5ดาวนะครับผมซึ่งผมใช้เป็นมอร์โก้แล้วก็ โรเจอร์6ดาวนะครับผม boost 2 1ตัวนะครับผมก็คือโรเจอร์นะโอเคครับ1โอเคครับ27แล้วครับผมเรากดไปเลย ถ้าเกิด
เจอนะเดี๋ยวหนึ่งโอเคครับ27แล้วครับผมแล้วกดไปเลยถ้าเกิด ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าน้องชายผมมันก็ยิ่งแบบไม่รู้ว่ามันบื้อหรือยังไงนะคือผมคือส่งอะไรไปมันก็ออกครับออกครับนะครับผมก็น่าจะแบบน่าจะเป็นอยู่นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็รอจับคู่กันก่อนนะครับผม มารอดูนะครับว่าจะเจอน้องชายหรือเปล่านะครับผมมา ก็น้องชายผมเพิ่งถูกเกลียนรหัสไปเมื่อวานนี้นะครับผมแต่ว่าตัวเกมมันกลับใจได้เลยคือรหัสให้น้องผมนะครับผม ก็เลยมีรหัสมาเล่นนะครับผมมาแล้วนะครับผม ได้เป็นสเต็ปเกาะดำนะครับผมมา
โอเคครับผม เคนทีวีนะครับผมมาดูกันนะครับว่าใครจะตบใครนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอเลือกเล่นเป็นสายวิ่งแล้วกันนะครับผมผมอยากแบบอ่อนให้น้องนะครับผม <laughs> ผมจะเล่นเป็นสายวิ่งตัวป่วนเลยนะมันโก้นะครับผม ก็ โอเคครับผมมาดูกันครับ แต่ว่าอาคาน้องเขาบูท2นะซึ่งผมก็ต้องแบบหลบอาคาเขาด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าชะล่าใจนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยบอกนะครับว่าตัวเองเล่นเก่งนะครับผมไม่เคยบอกว่าตัวผมเล่นเก่งหรือว่าเล่นตึงนะครับผม คลิปนี้เราจะใช้ skill play กันล้วนๆนะครับผม โอเคมา เลือดมันโก้ผม 24,000นะครับผมอย่าลืม โอเคครับมา เดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บธงกลางนะครับผมตามสูตรนะครับผมตาม step สายวิ่งนะครับผม มันโก้ผมนะครับเก็บครับผม ธงกลางสวย แฉงว่ะ แฉงมาครับผมเอ้ยอาคาแม่ง กัดผมได้ไงวะ อาคาแม่งกัดผมได้ไงวะเดี๋ยวผมฮิวหนวดดำก่อนดีกว่า ผมฮิวหนวดดำก่อนดีกว่า อ่ะน้องมันเอาอ่ะ เฮ้ยน้องมันตึงว่ะ น้องมันตึงจัดว่ะทุกคน น้องมันตึงจัด <laughs> น้องมันตึงจัด แต่อย่างที่บอกคือ ผมไม่ได้เน้นคิวนะครับผมโอเคน้องมันดึงธงกลับมาได้มาโรเจอร์กูมาแล้ว คืออาคาเนี่ยผมก็เตรียมใจรับมือกับอาคาไว้แล้วนะครับผมก็อาคามันก็เก่งอยู่แล้วนะ มาดูกันนะครับผมว่าน้องมันจะเปิดอะไรหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหแม่งดอท เอาดิ ตาแรกก็ผมตื่นเต้นนะครับผม มาดอกละ 5,000 เอาสิมึงเจอกูดอกละ 5,000 มึงเอาดิ กูหนีก่อนเลือดกูจะหมดตัว ไอ้เวนนี่อาคาแม่งโหดชะมัดเลย โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ย เชี่ยเอ้ย เชี่ยอาคาแม่งตึงสัตว์ โอเคครับผมสู้ไม่ได้แล้วผมรู้ตัวแล้วผมสู้ไม่ได้ผมจะไม่สู้แล้ว ไอ้เฮียโรเจอร์แม่งมาว่ะ ผมไม่สู้แล้วผมรู้ตัวผมสู้ไม่ได้ครับผม ผมเอาธงดีกว่านะครับ ใครวะตรงนี้ใครวะ เฮ้ย ไอ้เจอมึงตามกูอีกโอ้โหเอ้ยเจอนี่มันเป็นใครวะมันเป็นบอทหรือเปล่าวะ ตามกูจังเลย โอ้โหกูจะได้ธงไหมเนี่ยวันเนี้ยไอ้เจอแม่งตามหมดทุกคน มา ผมจะชนะน้องเขาด้วยเทคนิคนะครับผมจะไม่ชนะน้องเขาด้วยการคิวเอ้าน้องเขาตายห่าไปแล้วนะครับผมโอเคเราได้ธงนี้ครับผม เดี๋ยวไอ้เจอมาอีกแล้วไอ้เจอแม่งเป็นใครวะกูอยากรู้จริงๆเลย โอ้ยุ่งกับกูจริงๆยุ่งกับกูทุกเรื่องเลยจริงๆเลยเนี่ยเตะแม่งเลยก่อน โอเคน้องมันคามุซาริเอ้ยแล้วทำไมกูเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเคครับผมหนีก่อน เดี๋ยวตอนนี้คืองงกับแมปแล้วนะครับผม มาครับผม อีก20วินะครับผมผมจะพลาดไม่ได้นะครับผม ชิบหายละ แต่น้องมันไม่สนธงเลยว่ะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไมเจอร์ที่มันตามตูดผมอยู่นี่ว่ะ อ้าวชิบหายละ เอ้ยไอ้เหี้ยคิดนี่ มาเฮ้ยโชคดีโชคดีไปเฮ้ยทำไมกูเก็บไม่ได้เนี่ย โหย ยังดุ <laughs> น้องแม่งยังดุ <laughs> คือถ้าผมไม่เอามันโก้มาเนี่ยผมจบแล้วนะ ดีที่มันโก้ผมเนี่ยมันไอ้นี่นะครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวผมไปตกลงเวลากับน้องเขาแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับผมเจอกันครับมันแน่อยู่แล้วครับผมว่าอาคามันโกงอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง มันเป็น EX ใหม่นะครับผมซึ่งความสามารถของมันค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโรเจอร์ผมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมดู sup ก่อนนะครับว่า sup ผมเท่าไหร่ sup ผม127นะทำไมผมยังแพ้อีกวะ แต่ว่าเล่นเกม ในเกมเมื่อกี้นี่ผมชนะนะครับผมชนะไปด้วย3-2นะครับผม ก็แล้วก็ได้ MVP ด้วยนะ MVP สำหรับคนป่วนนะครับผมไม่ได้ MVP สำหรับ นักบู๊นะครับผม <laughs> โอเคครับผม58 59 34ครับผมกดไปเลยนะครับไม่รู้
จะเจอน้องเขาหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็ รอดูกันนะครับผมว่าเราจะเจอน้องเขาหรือเปล่านะครับผม เราตกลงเวลากันแล้วที่34นะครับผม โอเคครับ คือน้องก็ได้รหัสบิ๊กมัมนะครับผมแต่ว่าเอารหัสบิ๊กมัมเนี่ยไปต่อยอดเป็น ID อาคาโรเจอร์นะครับผมซึ่งสุดยอดเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราบิ๊กมัมมาเล่นเนี่ยผมก็น่าจะชนะชิวๆนะครับผมแต่นี่เอาอาคาโรเจอร์มาผมก็ต้องแพ้ชิวๆครับไม่ใช่เราเล่นนะหยอกนะโอเคครับผมบอกแล้วว่าสี่จักรพรรดิเนี่ยเขามีลูกเล่นเยอะนะครับผมเขาไม่ได้แบบไล่ฆ่าอย่างเดียวที่จะสู้สี่จักร
พาต้องเตรียมตัวรับมือใส่วิ่งไว้ด้วยนะน้องชาย <laughs> เราเจออีกแล้วนะครับผมเคนทีวี ก็เหมือนเดิมครับเราจะเลือกเล่นเป็นฟีนิกซ์นะครับผมมันโก้ฟีนิกซ์นะครับผม ทีมเราไม่มีสายวิ่งเลยเดี๋ยวจะแพ้เอานะครับผม เราจะใช้ความป่วนเป็นหลักนะครับผมวันนี้ ผมมี ID ที่พอจะตบน้องเขาได้แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ ID นี้ไงผมไม่ได้ใช้ ID นั้นไงก็คือ วันนี้เราจะเล่นแบบ ปั่นประสาทน้องเขาแล้วกันนะครับผม ส่วนใครอยากเห็นผมตบน้องเนี่ย เดี๋ยวผมเอาอีก ID หนึ่งมาเอ้าชิบหายน้องแม่งหัวหมอสัตว์ โอ้โหมันรู้ด้วยนะว่าผมจะเอามันโก้มามันรีบเอาโรเจอร์มาเลย แต่มันโก้เราชนะสีโรเจอร์นะเว้ยอย่าลืมโรเจอร์มันสีเขียวนะเว้ย โอเคครับผม ส่งยิ้มให้กันก่อนสู้ แล้วเราก็มาเก็บธงกลางเหมือนเดิมครับผมใครวะแม่งวิ่งโคตรเร็วรุจิเนี่ยเฮ้ยโรเจอร์ เฮียนี่แม่งอ้าวขโมยสาลี่ไวแท้ เดี๋ยว ตีไม่เข้าอ่ะครับตีไม่เข้าอ่ะครับน้องๆอ้าวธงล่างมันว่างครับผมอ้าวเฮ้ยมีคนตายเดี๋ยวมันจะมีคนเกิดแน่นอน เดี๋ยวรีบชิงก่อนนะครับผมยังไงเราเป็นสายวิ่งเราชิงเร็วอยู่แล้ว ใครวะไอเจอนี่มึงยุ่งกับกูจริงๆเลยมึงกูไปทำบาปอะไรให้มึงนักหนาเนี่ยโดนถีบยอดหน้าเข้าไปหนึ่งทีครับผมโรเจอร์มา8 7 6 5 4 3 2 1ชนะ เอาดูแล้วกันนะครับผมว่าชนะด้วยเทคนิคนะครับผมไม่ได้ชนะด้วยการคิวนะครับผมโอเคไอบอทเนี่ยมันได้ MVP ไปนะครับผม ผมเก็บไป2ธงเองนะ ผมเก็บไป2ธงแล้วก็ฆ่า1ตัวนะครับผม ก็ ดุดันมากตานี้ <laughs> ซาที่ไหนกันล่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกตาหนึ่งกันเลยเดี๋ยวผมขอไปตกลงเวลากับน้องเขาเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในเกมนะครับผม see you ผมก็น้องเขาต้องไปเที่ยวนะครับผมก็ตอนนี้เขาไม่ว่างเล่นแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เพราะว่า ไม่อยากแพ้ผมหรือว่ายังไงนะครับผมก็โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมก็เดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะครับว่าเล่นให้เจอเพื่อนยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ คุณต้องมีกิลด์ของคุณนะครับผมเรือของคุณนะครับ เรือของผมที่มีตอนนี้คือ Dead Emperor นะครับผมยังว่างอีก3ตำแหน่งนะครับใครอยากเข้าเนี่ยผมขอให้ rank ผู้เล่น 20 up แล้วกันนะครับผมพอแบบเล่นเป็นหน่อยนะครับผมโอเค ก็ไม่ให้ดีกว่านะครับผมกลัวไว้เก็บ ID กูนะครับผมไอเรือนี้นะครับผม ก็อย่างแรกเลยคุณต้องมีเรือนะครับผมและเสร็จแล้วคุณเข้าเรือมา กับเพื่อนคุณนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ผม private battle นะครับผมโอเคครับผมกดเข้าไป และพอกดเข้ามา ถ้าเรากด private จากเรือเนี่ยมันจะติ๊กถูกให้เลยนะครับว่าเป็นเล่นกับพันธมิตรนะครับผมและเราก็ต้องกำหนดเวลาให้ตรงกันนะครับผมแบบอันเนี้ยสมมุติเราจะเล่นตอน45เราก็รอให้มันถึง45แล้วก็เลือกฝั่งนะครับผมถ้าอยากเล่นด้วยกันก็ให้เลือกฝั่งเดียวกันนะครับผมถ้าอยากตบกันก็ให้เลือกคนละฝั่งหรือว่าถ้าเกิดอยากให้มันแบบสุ่มให้ก็เลือกอัตโนมัตินะครับผมแล้วพอถึงเวลาที่เรากำหนดเราก็กดเริ่ม battle พร้อมกันนะครับผมแค่นี้นะครับผมเป็นการที่แบบ เจอกันแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม